ดำเอ้ย นะครับ แม่ ไปกรมที่ดิน ทุกท่าน ไปกรมที่ดินครับ ไหนสิครับดำไปกรมที่ดิน ไปทำอะไรกรมที่ดินเนาะอย่าคิดว่าไม่รู้ นะครับ เอฟ ซี ครับมันโป๊ะครับดำนัดทานข้าวกับโลนะครับที่กรมที่ดินโอ้โหไหนสิครับ โอ้นะครับนะตอนนี้ก็เดินเนี่ยกรรมนะเดินทางเดินงานเดินอะไรกันเรื่อยๆ นะเดินเกมเดินงานกันโอเคก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีอ่าลุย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 นะ กรรมนี่คือกรรม <laughs> อย่าอ่าเอาว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่อาชญานิยายตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับท่านใดเข้ามา ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กัน เอฟ ซี ครับนะใน คลิปยามเที่ยง เอฟ ซี ครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ นะครับ ติดตามเรื่องนี้ นะครับอย่างใกล้ชิดนะครับท่านอย่าปล่อยให้คลาดสายตา อย่าปล่อยให้คลาดสายตา นะครับ อย่าปล่อยให้คลาดสายตา เราจะเกาะติดสถานการณ์วันนี้ครับ วันนี้ครับรอดูไอ้โล้นครับว่าไอ้โล้นจะออกมาแก้เกี้ยวยังไงศาลให้เลื่อนหรือไม่ให้เลื่อน นะครับโล้นนะครับโล้นหายครับใครก็ได้เจอโล้นโล้นหายไปอยู่กับอีดำนะครับพี่ครับ นะครับ โล้นหาย ไปอยู่กับน้องดำคนงาม <laughs> จุกรู ไอ้โล้นกูแม่งจับจุดมึงได้กูรู้ทันว่ามึงใส่รับกูแม่งเป๊ะแรงข่าวกูแม่งเป๊ะ นะครับมึงหายไปตั้งแต่เช้าเยี่ยงไปมุกดาหารไอ้โล้นไปศาล <laughs> ไหนสิครับนะ มันไปศาลนะครับสิครับมันหลอกล่อว่าจะไปตามเรื่องเจ๊หวีไอ้เรื่องเจ๊หวีมันตามแน่สิแต่ที่สำคัญนะครับมันไปศาลก่อนนะสิครับแล้วก็มันนัดเจอไอ้ดำนะครับเสร็จจากไอ้ดำแล้วนะครับที่สกลนครเพราะว่าโรงพักที่มันไปแจ้งความเนี่ยอยู่แถวสกลนครนะครับสิครับภูพานภูพานนะครับ <laughs> แล้วก็ไปตามเรื่องที่ศาลนะสิครับนะเพราะว่าเรื่องมันถึงอัยการที่ศาลแล้วเรื่องที่มันฟ้องเจ๊หวี ซึ่งมันโป๊ะแตกครับนะไอตอนนี้ตอนนี้สิครับอีดำนะครับอยู่กับไอ้โรสแล้วทุกท่าน อยู่กับไอ้โรสแล้วทุกคนนะครับนะมันก็คุยถึงที่สกลนครเสร็จปุ๊บมันก็แยกย้ายไปทำงานต่อนะครับแต่เรื่องนี้ เอฟ ซี ครับไอ้โรสขอตังค์อีดำอีกแล้ว โอนตังมาให้พี่หน่อยโอนตังมาให้พี่ทนายหน่อยสามพันนะเออโอนตังมาให้พี่ทนายหน่อยบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเบิกนะเออพี่ขอเบิกส่วนที่เหลือแล้วกันนะไม่เป็นไรหรอกคดีนี้เดี๋ยวผมดูแลให้ถึงที่สุดนะครับนะไม่ต้องห่วงเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะเออวันนี้เบิกค่าน้ำมันหน่อยเออนะครับเบิกค่าทนายฟาร์มที่เหลือหน่อยนะครับได้ข่าวว่ามีการเบิกค่าทนายฟาร์มนะครับ ว้ายดำจ่ายอีกแล้ว นะ อีดำจ่ายอีกแล้วนะครับพี่ครับ อีดำจ่ายอีกแล้วนะครับนะ โทรหาอีดำเพื่อจะเก็บเงิน แล้วก็ให้ดำเนี่ยเอาที่ดินเนี่ยไปประเมินราคาโอ้โหไอ้โหลนี่มึงนี่สุดยอดไอ้เหี้ยมึงทำกับพอตอยังไงมึงทำกับไอ้ดำอย่างนั้นเลยนะไอ้โหลเอ้ยนะ หัวจะปวดหัวจะปวดเฮือเฮือ นะทุกท่านครับหัวจะปวดแล้วหัวจะปวด นะครับทุกคนนะก็ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะครับฝากคิดพิจารณาด้วยนะครับตอนนี้ก็วิ่งเต้นกันจ้าระวังนะครับอยู่กันบ้านอยู่กันแบบไม่ติดเลย นะครับ อยู่กันแบบบ้านอยู่ไม่ติดอ่ะต้องเดินทางนู่นทางนี่นะครับนะ เดินทางไป เดินทางไป วิ่งเรื่องวิ่งราวนะครับนะ <coughs> อย่าใต้โต๊ะนะอย่าใต้โต๊ะ <laughs> อย่าใต้โต๊ะนะขอร้องว่าอย่าใต้โต๊ะกัน นะขอร้องว่าอย่าใต้โต๊ะพวกมึงเนี่ย สันดานพวกมึงก็ชอบใต้โต๊ะมีอะไรก็ชอบใต้โต๊ะเอะอะก็ใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะนะพวกมึงเนี่ยนิสัยไม่ดี เข้าใจปะเออเออเอาที่ดินไปประเมินราคาได้เท่าไหร่ผมประเมินให้ได้มันซื้อมาหกหกแสน ผมประเมินให้ได้ประมาณสี่แสนสามแสนนะ ผมตีให้สามแสนเพราะไปประเมินราคามันก็ต้องถูกประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ เอฟ ซี จำไว้นะ นะผมเคยทำที่ดินอยู่ ไปประเมินราคามันน่าจะครึ่งเดียวนะครับ หนึ่งในสามอ่ะหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสามอ่ะมันเหลือประมาณครึ่งต่อครึ่งหรือห้าสิบห้าสิบอ่ะ ประมาณนี้ผมตีให้เลยอ่ะสามแสน ไปประเมินราคาที่ดินตรงนี้ประมาณสามแสนมันซื้อหกแสนก็จริงอ่ะแต่ประมาณประเมินแล้วมันก็ถูกมาครึ่งหนึ่งอ่ะ เอฟ ซี ประมาณสามแสนอ่ะ นะครับสามแสนค่าประกันตัวนะครับน่าจะลงเงินประมาณแสนหนึ่ง นะครับก็ได้อยู่ได้อยู่ นะครับได้อยู่ใช้หลักทรัพย์ตรงนี้ได้อยู่ นะครับทุกท่านนะครับเฮือเฮือ ใบประเมินราคามึงกูตีให้ถูกๆเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ถูกเดียวเอาแบบตีให้แพงๆเลยอ่ะ ก็ตีไปสามแสนสิครับนะตีให้ไปเลยสามแสน แบบราคาสูงๆนะ เพราะว่าที่ดินตรงนั้นอ่ะไอ้สิครับนะมันก็ ราคามันก็ไม่เท่าไหร่นะราคามันก็ไม่เท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมตีได้กลมๆเลย เอาไปสามแสนไป สามแสนพอหรือเปล่า มึงขายไปเลยมึงขายเฮ้ยกูแนะนำให้มึงขายไหนมึงต้องเสียค่าปรับอีกแล้วมึงจะเอาเงินเนี่ยเสียค่าปรับ แล้วศาลตัดสินลงเนี่ยมึงต้องเสียค่าปรับนะเพราะว่ากรมที่ดินเขาไปประเมินราคาแล้วเนี่ยมึงต้องเสียค่าปรับอีกนะไม่ใช่ไม่เสียค่าปรับนะมึงเชื่อกูดิมึงขายไปเลยมึงเอาไว้ทำไม บ้านที่บ้านสี่กอแม่งก็มีสะเอะอยากสร้างเรือนหออีเวทเป็นไงอะเรือนหอล้างเรือนหอเรือนรักกลายเป็นเรือนร้างไปแล้วครับ บ้านทรายทองกลายเป็นบ้านผีสิงไปแล้วทุกท่านนะครับนะเฮือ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 อย่า จุกรูเรือนหอสิครับเรือนหอกลายเป็นเรือนร้างมึงขายไปเถอะเอาไว้ก็ช้ำใจ เออมึงกลับมาอยู่บ้านนี้แหละนะมึงกลับมาอยู่บ้านนี้แหละมึงจะหนีไปไหนมึงต้องอยู่ตรงนี้แหละมึงเกิดที่นี่มึงก็ต้องตุยที่นี่นะอย่าไปพยายามที่จะไปแบบว่า อย่าไปพยายามที่จะไปบอกว่า นะ ออกไปอยู่ข้างนอกเพื่อแบบ ตัดปัญหา นะตัดปัญหาอะไรมันไม่ใช่อะมึงมึง มึงสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับชาวบ้านเยอะมึงจะหนีชาวบ้านไม่ได้ นะสิ มึงสร้างเวรสร้างกรรมมาเยอะมึงจะหนีชาวบ้านไม่ได้ เข้าใจปะเออ มึงสร้างเวรสร้างกรรมไว้เยอะ ไม่ใช่บ้านกับชาวบ้านน่ะโอ้โหเพราะฉะนั้นมึงจะหนีไปไหนเรือนละเรือนละเรือนรักกลายเป็นเรือนร้างครับทุกท่านครับนะ มีแนวโน้มว่าจะขายด้วยนะดูลักษณะแล้วนะเดี๋ยวผมสืบก่อนนะมีแนวโน้มว่าจะขายที่ด้วยนะ นะจริง โอ้แล้วถมไปเยอะด้วยนะครับโอ้โห มึงถมไปเยอะแค่ไหนนะครับเขาประเมินให้มึงแค่สามแสนจริงๆบ้านเขาไม่ตีราคานะไอ้บ้านเนี่ยบ้านร้างเนี่ยเขาไม่ตีเป็นราคาให้หรอก เพราะบ้านมันยังไม่เสร็จไม่สมบูรณ์แต่เขาตีราคาประเมินที่ดินให้ ครับเขาตีราคาประเมินที่ดินให้ส่วนไอ้บ้านเนี่ยตัดทิ้งไปเลย บ้านไม่มีประโยชน์เลยจริงๆนะ นะครับเพราะฉะนั้นสิครับจุกรูขอให้ดำโชคดี แอะแค้นแค้นกูมาละโคงอ่ะแค้น แค้นกูมาละแค้นอ่ะแค้น แค้นนี่ใช่ <laughs> พวกมึงร้องเรียนกูทำไมเนี่ยเพราะมึงอ้วนรวยไงถ้ามึงไม่อ้วนรวยกูจะร้องเรียนมึงทำไมอ่ะ กูถามไปดิ จริงป่ะเออถ้ามึงไม่อ้วนรวยมึงจะมึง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 จะได้ทำไมใช่ป่ะ พวกมึงอ้วนรวยมึงโชว์รวยมึงก็ต้องโดนไงใช่ป่ะเมื่อมึงโดนแล้วมึงก็ต้องรับกรรมไงใช่ป่ะ เมื่อมึงโดนมึงก็ต้องรับกรรมไงแล้วมึงจะไปร้องทำไมร้องร้องอวดคางทำไมร้องครวญครางทำไมไม่ต้องไปร้องคนเรามันทำดีมันก็ได้ดีเข้าใจป่ะเออทำดีก็ได้ดีมึงทำไม่ดีมึงก็ได้รับทำอ่าโอเคนะจุบุจุบุ